สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแซบลูกเกษตรนะครับ หลังจากที่เราปล่อยน้ำใส่นานะครับ ได้2 วันแล้วครับ2 วัน 2 วันนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่เต็มนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ ไปเลยครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็ จะ5 โมงแล้วนะครับ จะ5 โมงแล้วตอนเย็น ผมก็มาดูตลอดครับ ครึ่งชั่วโมงก็มาดูครั้งหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็มาดูครั้งหนึ่งครับ ไปดูเลย ข้าวนะครับ จากที่ ไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำตอนนี้ข้าวถอกแล้วนะครับ ข้าวถอก แต่ยัง ไม่ได้ เป็น เม็ดข้าวเลยนะครับ นี่กำลังถอกนะครับกำลังถอก ถ้าไม่มีน้ำแช่นี้ก็คือ จะไม่ได้เม็ดเลย จะเสียหายเลยนะครับ ก็เลยต้องมาปล่อยน้ำใส่เขานะครับ นี่ ปล่อยน้ำใส่ ก็จะปล่อย เอาท่อพญานาคนะครับ กับรถไถเดินตามนะครับ มาปั่น ตอนนี้ อยู่ตรงนี้ประมาณ5 ไร่นะครับ เสร็จไปแล้วอยู่ ประมาณ4 ไร่ครับ เสร็จไปแล้วประมาณ4 ไร่ เหลืออีกไร่กว่าๆนะครับ ที่ยังไม่ได้น้ำนะครับ วันนี้ก็เข้าวันที่2แล้วครับ ที่ปล่อย ก็ดูข้าวสดชื่นนี้ครับ เมื่อกี้มีฝนปล่อยๆลงมานิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้อะไรเลยครับ เพราะว่าเขาตกน้อยครับ ตกน้อย พอปล่อยๆครับ แต่เราก็ต้องสูบเหมือนเดิมนะครับ ต้องสูบเหมือนเดิม เพราะว่า ดิน ไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่มีน้ำเลย ตอนนี้ข้าวประมาณนี้ต้องการน้ำ ต้องการน้ำมากครับ ต้องการน้ำแช่เลยนะครับ นี่เมื่อกี้ ผมก็มาขุดคันนานะครับ ให้ไหลมาอีก ตรงนี้อีกฝั่งหนึ่ง ครับผม ฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ฝั่งนี้เต็มหรือยังครับ ถ้าเต็มเราก็จะได้ปล่อยไปอีก ต่อไปเรื่อยๆครับ จนครบ5 ไร่นะครับ ครบ5 ไร่เดี๋ยว ก็หยุด ไปเลยครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เริ่มมีแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นว่าเขาเต็มหรือยัง ถ้าเขาเต็มแล้วเราก็ปล่อย อ๋อ นี่มีแล้วครับ นี่มีแล้ว มีแล้ว เราไปดูก่อน ให้รอบๆก่อนว่าเขาเต็มดีหรือยัง ถ้าเขาเต็มแล้วเราก็ถึงจะปล่อยมาอีกที่หนึ่ง มาอีกฝั่งหนึ่งครับ ข้าวสวยมากครับ ข้าวสวยแต่ว่าไม่มีน้ำครับ แต่ไม่รู้ว่านาที่ติดกับของผมนี่เขาจะมาปล่อยด้วยหรือเปล่า ถ้าไม่ปล่อยนี่ก็คือถ้าฝนไม่ตกนี่ ข้าวก็จะไม่เป็นรวงไม่เป็นเม็ดเลยนะครับ ก็จะเสียหาย ผมว่าน่าจะมาปล่อยอยู่ครับ เพราะว่าเห็นเลยผมมาปล่อยเขาน่าจะมาปล่อยเหมือนกัน ถ้าไม่ปล่อยนี่ก็คือไม่ได้ข้าวเลยนะครับ ปีนี้ ข้าวก็คือปัจจัยหลักนะครับ เพราะว่าถ้าปีหนึ่งก็ทำได้ครั้งเดียวครับ ปีหนึ่งก็ทำได้ครั้งเดียว ถ้าปีนี้ไม่ดูแลหรือว่าไม่มาปล่อยน้ำใส่นะครับ ก็เสียดายครับ เสียดาย เขาอุตส่าห์ออกมาเป็นรวงๆให้แล้วครับ แต่ว่าเราไม่สนใจมาปล่อยน้ำใส่เขานี่ก็เสียหายเลยครับ เสียดาย เราต้องขยัน ขยันมาดูแลเขาครับ อ๋อ นี่เต็มแล้วครับ เต็มละ เต็มละ นี่ข้าวสวยมากครับ แต่ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับของผมไม่มีน้ำเลยนะครับ ไม่มีน้ำเลยครับ แห้งเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาปล่อยเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่สวยครับ สวยมากเลย ข้าวกำลังถอกครับกำลังถอก เป็นรวง แต่เขาขาดน้ำครับ ผมว่าเขาน่าจะมาปล่อยอยู่ นี่เป็นฝั่งนี้เป็นฝั่งของนาของผมเอง โอเคครับ เดี๋ยวผมขุดแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ครับผมเมื่อกี้ผมขอตัวขุดไปนะครับ นี่ได้แล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ปล่อยไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ เมื่อกี้ ผมไม่มีตากล้องถ่ายให้นะครับ ผมลงมาคนเดียว นี่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องปล่อยสองจุดครับ เดี๋ยวไปปล่อยอีกจุดหนึ่ง ไปเลยครับ ครับ อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เราจะทำไว้สองจุดนะครับ ทำลักษณะแบบนี้นะครับ ปล่อยน้ำเข้าไปอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้ผมไปขุดฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นเสร็จแล้วก็มาขุดฝั่งนี้ ครับผม ประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่งก็คงจะเต็มครับ คงจะเต็ม แล้วก็เราก็จะไปปล่อยอีกฝั่งหนึ่งไปเหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกัน ก็ไปอีกไร่หนึ่งนะครับ ไร่หนึ่ง แล้วก็เราก็จะเอาสายน้ำครับผม เอาสายน้ำที่ผมเดินลงมาครั้งแรกนะครับ ไปปล่อยไว้อีกฝั่งหนึ่ง ไปปล่อยไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปปล่อยไว้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยลงมา 1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่ ในลักษณะเดียวกันครับ ก็จะเสร็จครับ ก็จะเสร็จละ เราก็จะเก็บเครื่องเก็บอะไรกลับบ้านเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ